การกลับมาเป็นตัวเองคือการสัมผัสถึงความจริงได้ว่า พลังงานในตัวตนของเราคือ พลังงานของพระเจ้าเราคือ ความศักดิ์สิทธิ์เราจึงต้องหยุดมอบพลังงานของเรากับสิ่งที่ไม่ใช่รัก เราจะไม่เสียเวลาไปกับความวุ่นวายภายนอก เพราะเราเข้าใจแล้วว่าการเชื่อมต่อที่แท้จริงเริ่มมาจากภายใน การเข้าสู่ความสันโดษคือการเรียนรู้ที่จะเปิดสัญชาตญาณของเราให้คมชัด เราจะชัดเจนและเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เมื่อเราเงียบพอ เราจะได้ยินสัญญาณของความศักดิ์สิทธิ์ภายใน ทุกเสียงในความเงียบสงบคือเสียงแห่งความจริง ความสงบสันติภายใน จะนำเรากลับบ้านเสมอ กลับเข้าสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเราเองสถานที่เดียวที่ปลอดภัยเป็นไปด้วยความรัก และพลังอำนาจแห่งแก่นแท้ของความจริงอันเป็นนิ นิรันดร์
การดำรงอยู่ในความสงบและในความเงียบไม่ใช่ความเหงาและการปฏิเสธผู้อื่น แต่คือการปลดปล่อยความสัมพันธ์ที่เป็นพิษคือการปลดปล่อยขยะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่รักไม่ใช่เรา
แท้จริงแล้วเราไม่ได้โดดเดี่ยวเราค้นพบตัวตนอีกมากมายภายในตัวเอง นำมาสู่ความสามัคคีการล้อมรวมและการสร้างสรรค์ เมื่อเราสมดุลเราจะคืนค่าพลังอำนาจในตัวเองนี่คือความสัมพันธ์ที่เราควรสรรสร้างและดำรงอยู่ในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของตนเองนั่นคือการตระหนักรู้ในตัวเองและเป็นภารกิจ ในการมาอยู่ในโลกนี้ความสงบสันติภายใน จะนำเรากลับบ้านเสมอ กลับเข้าสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเราเองสถานที่เดียวที่ปลอดภัยเป็นไปด้วยความรักและพลังอำนาจแห่งแก่นแท้ของความจริงอันเป็นนิ นิรันดร์ นิรันดร์